Morning person ได้ยินบ่อยๆ แปลว่าอะไรดี สวัสดีครับ คุณพิธานะจาก Topic Academy วันนี้มาพูดถึง morning person นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเห็นในทั่วๆไปในชีวิตประจำวันเลยนะฮะ ดูในหนังในละครก็จะเจอเรื่อยๆนะครับ A morning person ในที่นี้เนี่ยก็แปลได้ตรงตัวเลยนะครับ ก็คือเป็นมนุษย์ช่วงเช้า มนุษย์ช่วงเช้าในที่นี้แปลยังไงดีล่ะ มันก็คือประมาณว่าเป็นคนที่ตื่นเช้านั่นเอง ใครก็ตามที่ตื่นเช้านะครับ เราก็จะเรียกว่า a morning person มนุษย์ช่วงเช้านั่นเอง จริงๆมันมีอีกคำหนึ่งที่ใช้ได้นะครับ ก็อาจจะเป็น an early riser an early riser นะครับ หรือว่าเป็น an early bird ก็ได้ ก็คือเหมือนแบบเป็นคนที่ตื่นเช้า เวลาถามว่าเธอเป็นคนตื่นเช้าหรือเปล่า เราก็ถามว่า are you a morning person นะ <laughs> ก็คือเธอเป็นคนตื่นเช้าหรือเปล่า Yes, I am. No, I am not อย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเราจะบอกว่าโอ้ฉันไม่ใช่คนตื่นเช้าหรอกก็ใส่แบบ not ไปเลยI am not a morning person ก็คือฉันไม่ได้เป็นคนตื่นเช้าอะไรแบบนี้ก็ได้ นอกเหนือจากคนตื่นเช้าแล้วก็จะมีเหมือนแบบคนแบบใช้ชีวิตช่วงกลางคืน ไม่หลับไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับ บ้านเราอาจจะบอกว่าเป็นพวกนกฮูกกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คืออ่ะ อาจจะใช้เป็นเหมือนแบบ a night owl ก็ได้ก็คือแบบใช้เป็นนกฮูกกลางคืนเหมือนภาษาไทยได้เลยนะฮะ night owl หรือว่าเหมือนแบบจะตรงข้ามจาก a morning person ก็กลายไปเป็น an evening person ก็ได้นะครับ an evening person ก็คือเหมือนแบบมนุษย์ช่วงเย็นมนุษย์กลางคืนอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเอาจริงๆมันจะใช้ได้ในกรณีเหมือนแบบทั้งคนที่นอนหลับดึกหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเหมือนแบบคนที่ทำงานตอนกลางคืนเป็นมนุษย์กลางคืนอะไรเงี้ยก็จะใช้เป็น an evening person อย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะแต่วิธีในการจำง่ายๆนะครับก็คือ a morning person ก็คือมนุษย์ที่ตื่นเช้าare you a morning person นะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็น an evening person ก็คือมนุษย์กลางคืนนะหลายๆคนก็อาจจะเป็น evening person เนาะรวมถึงไทยด้วยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ